อู้ โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว ดิ้นดิ้นดิ้นพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนครับผม นี่พาไปลงเบ็ดครับผม เบ็ดโฟมคือเก่า บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ นี่ครับ ประมาณ10 กว่าลังแหละไม้มันแคบพี่น้องนี่ มื้อนี้ใส่เบ็ดโฟม เหยื่อบ่หอย ไปครับพี่น้องสิพาเขาไปไม้บ่เป็นการเสียเวลา คำไว้ยามนี่ โอ้ ทางไหนนอบัดนี้ หกขนาดได้พี่น้องไม้นี่ โอ้หกคักว่ะ หลอบเขาเจ้าตัวนี่ อู้เสียงปลาบอนพี่น้อง มองนี่รอบเขาเจ้านี่แหละครับพี่น้องไม้แคบๆนี่ มองใส่นี่ แล้วสิเป็นจังได โอ้ย บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องนี่ แต่ก็ได้มามันก็ต้องใส่แล้วพี่น้องเอ้ย อุ่นเบิ่งติล่ะไม้นี่เป็นไม้ปลาดุกใหญ่เด้พี่น้องนี่ แต่ก่อน นี่รอบเขาเจ้าบ่ รอบก็ส่วนรอบแล้ววะเบ็ดก็ส่วนเบ็ด เดี๋ยวมาพ้อกันตอนยามพี่น้อง มื้อเช้าพ้อกัน นี่ครับ ผมจะได้เฮ็ดจะได้ใส่ก่อน ใส่ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันใส่ยากมันแคบๆนึง ไม้นี่ถือว่าเด็ดคือกันเนี่ยพี่น้อง มื้อเช้าพ้อกันครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องประมาณตี 5กว่าๆตี 5 ครึ่งครับผม น้ำหมอกลงเลยเด้อพี่น้องนี่ เมื่อคืนฝนตกครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ พยายามเบ็ดพี่น้องไป ลงเบ็ด นี่อาวุธ ลงเบ็ดไอ้บักหอยไว้เหยื่อบักหอยไว้10 กว่าหลังพี่น้อง ฝนตก บุป่าคือเก่า โอ้ น้ำหมอกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ใส่จุ่มไว้เลยพี่น้อง เบ็ด 12 หลังใส่จุ่มไว้ให้กว่า พุ่นน้ำหมอกลงแฮงคัก มีตีงคิงบ่ เบิ่งหลังแรกก่อน หลังแรกอยู่นี่พี่น้อง หลังนี้บ่ถืก อิหยังดิ้นอยู่ทางพุ้นพี่น้อง ไป ไปครับผม นี่จะได้ของมันบ่ถืกเนาะ หลังนี้เบิ่ง มีดึงมีหยังบ่ เบ็ดโฟมนี่มันเบิ่งยาก ใส่ละเสือก โอ้ย เหยื่อคือเก่าอยู่พี่น้อง เบิดปลาแล้วบ่ อ๋อ นี่ปลายังบ่อนวะ ปลาค่อใหญ่หลายขนาดนี้อยู่นี่ โอ้ย บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางพี้เบิ่ง เป็นไหน โอ้ย เสือกยังย่านอยู่ เบิ ปลาหรอบ่ บ่มี โอ้ย แปลกแฮงมื้อนี้ ฝนตกว่าแต่ปลากินเบ็ด มันบ่แม่นตัวนี้ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ เบ็ดอยู่ไสล่ะพี่น้อง เบ็ดอยู่ไสเบ็ด เสือกดึงบ่ โอ้ย บ่ผ่านเลย บ่ผ่านพี่น้อง บ่ผ่าน ปกติลงหมายนี่บ่เคยพลาดเด้ โฟมอยู่ไสล่ะ โอ้โห พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เนี่ย โดดแล้ว โดดแล้ว โอ้ โดดแล้วพี่น้อง ตายคนรอ โอ้โห นี่พี่น้องนี่ ตายคนรอเลย ตัวแรก เอา มีแต้มแล้วพี่น้อง มีแต้มแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บก่อน ยังได้อยู่มั้ง ถืกแต่หัวค่ำหมดแล้วนี่ ไม้นี่ไม้ปลาดุกอยู่แล้วพี่น้องนี่ เก็บก่อนผม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง โอ้ย หม่องนี้ลึกเด้ มีแต้มสองบ่ โอ้ ดิ้น ดิ้น ดิ้นพี่น้อง โอ้โห มาแล้ว นี่พี่น้องนี่ โอ้โห สวยๆ สวยๆ แล้วพี่น้อง สวยๆ แล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้ อยู่ในน้ำซ้ำ โอ้ กินดีบ่เนาะ กินดีบ่เนาะ มันสิหลุดแล้วบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ กินดีบ่ อย่า อย่าลูก อย่า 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยว อยู่ในน้ำพี่น้อง อยู่ในน้ำ ดิ้นแล้ว สิหลุดก่อน เดี๋ยวใส่กระสอบก่อนครับ หลังสุดท้ายพี่น้องอยู่ข้างๆกันนี่ละ นี่หลังถืกปลานี่ หลังถืกปลาอยู่นี่หลังสุดท้ายอยู่นี่ หมู่นี้น้ำลึก ลุยปลาได้พี่น้อง โอ้ โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว ตายแล้วมั้งนี่ตายคอรอ โอ้ยงามอยู่เนาะพี่น้องมือที่ละ ตัวนี้งามแห้ง โอ้โห ตัวนี้งามพี่น้องนี่ ยังแข็งอยู่นี่ เอือบเกลือ ได้การอยู่ ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่นี่ ใส่งามเลย ติดเลียไล่เลียกันเลยพี่น้องนี่3แต้มนี่ เดี๋ยวไปรวมยอดกันพี่น้อง เก็บก่อนครับผมอยู่ในน้ำมันมาถือจุดนี้จุดเดียวพี่น้องนี่ ผมจุ่มไว้เลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวไปรวมยอดกันอยู่ในโคกครับผม เก็บเบ็ดมาหลังนี่ว่าแต่บ่ถือพี่น้องเอ้ย นี่มันเกี่ยวนี่ ว่าแต่บ่ถือพี่น้องมื้อที่ละ อู้ โคตรปลาดุก พูด พี่น้อง ว่าแต่บ่ถือครับผม โอ้ย มันดงปลาดุกคักๆเลยนะมองนี่นี่ โอ้ เบิ่งที่ละพี่น้องเต็มมือผมอาญะเลย ว่าแต่บ่ถือครับผม ปาติโท มันมาแล้วครับพี่น้องมันมาแล้วอันนี้เฮ็ด สิไปเฮ็ดตากแดดเดียวครับพี่น้องนี่ตัดหัวออก ตากแดดเดียวเลยรุ่นนี้ โอ้เต็มมือผมอาญะเบิ่งมือผมติละ โอ้โห เก็บก่อนครับพี่น้องกินลึกอีกไป ว่าแต่บ่ถือที่แรก ยามันเพลินไป โอเคครับมันมาแล้ว เที่ยงแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมันหักตายพี่น้องเบ็ดโฟมเป็นจังซี่แหละข้อเสียของเบ็ดโฟมคือว่าปลามันสิตายครับผม โอ้โหโอ้โห ไปใส่หนู มันหาวมันหาวมันหาว นี่พี่น้องนี่ ตัวนี้บ่ตายครับ สดๆ เลย งามๆ เลยพี่น้องเห็นบ่ อุ้ย งามแฮงปลาตัวนี้ หนึ่งแต้ม ใส่กระสอบเลยพี่น้อง มาวางไว้นี่ก็ได้ หนึ่งแต้ม เบ็ด 12 หลัง สองแต้ม แต้มสาม แต้มสี่ ตัวนี้ยังอ่อนๆ อยู่พี่น้องนี่ มันหมานอยู่ครับพี่น้อง จะได้ก็แล้วแต่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ผ่านอยู่ครับ ฝนตกเมื่อคืน ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ตัวนี้ยังบ่ทันตาย สดๆ เลย มันมาเลยครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจให้ปูอีสานนะครับผม ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ